สวัสดีค่ะ แนวคิดเพื่อการบรรลุเป้าหมายนะคะ วันนี้มีไอเดียมาแลกเปลี่ยนกันสำหรับคนที่ประสบปัญหา ยังไปไม่ถึงฝั่งฝันกับสิ่งที่เราคาดหวังตั้งใจค่ะ ยกตัวอย่างเช่น บางคนคาดหวังอยากปลดหนี้เคลียร์หนี้สิน แต่ยังทำไม่ได้นะคะ บางคนคาดหวังนะคะ อยากให้มียอดขายที่พุ่งทะยานสูงขึ้น บางคนอยากได้งานใหม่ อยากได้อาชีพใหม่ที่ดีนะคะ หรือแม้แต่บางคนคาดหวังในสัมพันธภาพ หรือความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นค่ะ วันนี้นะคะ พี่วีค่ะ Happy Life by Weeranoot มีไอเดียนะคะ เรื่องของแนวคิดในการบรรลุเป้าหมายนะคะ มาฝากกับพี่ๆน้องๆ Happy Life by Weeranoot ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube Happy Life by Weeranoot นะคะ ปัญหาหนึ่งค่ะที่หลายๆคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ หรือกำลังทำแล้วค่ะ ล้มเหลวนะคะ หรือว่าล้มเลิกไปกลางคันค่ะ ขอให้ท่านนะคะ ลองตรวจสอบว่าเราเนี่ยมีสิ่งนี้นะคะ อยู่หรือเปล่านะคะ ปัญหาก็คือว่าความคิดของเราค่ะ เมื่อคิดว่าสมมุติว่านะคะ ถ้าเราตั้งเป้าว่าเราจะลดความอ้วนให้ได้นะคะ เราอยากจะลดน้ำหนักสัก ยี่สิบห้า กิโลนะคะ แต่บอกว่าถ้าฉันนะคะ น้ำหนักลดลงสัก ยี่สิบ กิโล ยี่สิบห้า กิโลนะคะ ถ้าฉันเป็นแบบนั้นแล้วฉันคงจะใส่เสื้อผ้าได้สวยนะคะ ฉันคงจะมีความสุขมากๆ คุณเคยคิดอย่างนี้ไหมคะ ถ้าฉันได้งานใหม่นะคะ เป็นงานที่ฉันชอบ ฉันคงมีความสุขมากๆเลยนะคะ หรือถ้าหนี้สินของฉันเนี่ยหมดไปแล้วฉันไม่มีหนี้สินแล้วเนี่ย ฉันคงจะมีความสุขกับมันมากๆนะคะ ถ้านะคะคุณมีความคิดเหล่านี้ค่ะ วันนี้ค่ะ มีไอเดียแลกเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าความคิดเหล่านั้นค่ะ มันก็ไม่ผิดค่ะ แต่เพียงแต่ว่าถ้าเราคาดหวังว่าเมื่อเราถึงจุดหมายปลายทางค่ะ ถ้าเราได้ตามที่เราคาดหวังตั้งใจเนี่ย เราคงจะมีความสุขกับมันไม่น้อย มันหมายความว่าอะไรคะ มันหมายความว่าระหว่างทางที่คุณเดินไปค่ะ กว่าที่คุณจะถึงฝั่งฝันนะคะ มันอาจจะใช้เวลา ห้า ปี สาม ปี หรืออาจจะยาวนานถึง สิบ ปีนะคะ มนุษย์ทุกคนค่ะ อาจจะมีความอดทนนะคะ รอคอยความสำเร็จกว่าจะไปถึงตรงนั้นเนี่ย ได้ไม่มากพอนะคะ สาม ปี ห้า ปี สิบ ปีค่ะ บางคนอาจจะใช้เวลานานแบบนั้น หรือบางคนอาจจะต้องใช้ทั้งชีวิตค่ะ พอเราไม่สามารถที่จะรอคอยนะคะ ให้ไปถึงความสำเร็จหรือจุดหมายที่เรามองไปที่เส้นชัยได้ค่ะ เราก็เลยคิดว่า โอ้ มันคงจะเป็นไปไม่ได้หรอก มันคงจะทำไม่ได้หรอกนะ ก็มันไปไม่ถึงนี่ ฉันก็เลยยังทำไม่ได้ ฉันก็เลยหมดกำลังใจ และสุดท้ายเราก็ท้อถอย เราก็ล้มเลิกในการตั้งเป้าหมายหรือในการที่จะทำอะไรบางอย่างให้บรรลุความสำเร็จค่ะ วันนี้ค่ะมีไอเดียนะคะ มาแบ่งปันค่ะว่าแล้วเราจะทำยังไงคะ ที่ไม่ให้เราล้มเลิกนะคะ ในสิ่งที่เราคาดหวังตั้งใจไปก่อนนะคะ คำถามมีอยู่ว่าค่ะ ระหว่างเส้นทางที่เราเดินไปค่ะ ไม่ว่าเราจะคาดหวังตั้งใจนะคะ ว่าเราจะประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรค่ะ บางอย่างมันอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ เช่น เราคาดหวังตั้งใจว่าเราจะเป็นคนที่ตื่นเร็วขึ้นนะคะ บางครั้งเราก็อาจจะคาดหวังในสิ่งที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่มากนัก เช่นเราคาดหวังว่าเราจะดูแลบ้านเราเนี่ยให้สะอาดนะคะ ไม่รกเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้เป็นเป้าหมายเล็กๆค่ะ แต่บางคนที่มีเป้าหมายใหญ่ หรือว่ามีสเกลขนาดความยากที่ยากมากๆค่ะ เรามีสองทางเลือกในการมุ่งไปสู่เป้าหมายค่ะว่าเราจะทำสิ่งนั้นแบบมีความทุกข์ นะคะ แล้วก็มีความกดดันกับมันนะคะ ฝั่งอีกด้านหนึ่งเป็นฝั่งที่มีความทุกข์และความกดดัน หรือเราจะเลือกนะคะ เป็นฝั่งที่ทำไปอย่างมีความสุขและสนุกสนานค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับที่ในวันนี้ค่ะ พี่วีอยากจะแบ่งปันให้กับทุกๆคนนะคะ ชาว Happy Life by Weeranoot เลยค่ะ ว่านะคะลองเอาไอเดียนี้ไปใช้ดูค่ะ ว่าสมมุติว่าเป้าหมายของคุณเนี่ยนะคะ มันค่อนข้างที่จะยาวนานนะคะ ระดับความยากค่อนข้างสูงค่ะ อยากให้เราย้ายฝั่งจากฝั่งที่ทำแบบกดดันนะคะ ทำแบบมันต้องให้ได้สิ แล้วทำแล้วมันจะมีความเครียดค่ะ เราลองย้ายมาไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ฝั่งที่ทำอย่างมีความสุขสนุกสนาน อ้าว แล้วเราจะทำได้ยังไงล่ะคะ พอเริ่มต้นเนี่ยบางคนก็บอกว่าภาระอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยตอบโจทย์เลย มันไม่ค่อยสอดคล้องค่ะ วันนี้ค่ะมีวิธีการเล็กๆค่ะ อยากให้เรานะคะ ลองนำไปทำดูค่ะ สมมุติเรามีปัญหาเรื่องหนี้สินค่ะ สมมุติว่าเรามีหนี้อยู่นะคะ สักประมาณสักหนึ่งล้านบาทนะคะ ทีเนี้ยเรามองว่าความสุขของเราเนี่ย ถ้าฉันไม่มีหนี้เลยเนี่ยหนึ่งล้านบาทเนี่ยฉันคงมีความสุขนะนะคะ แต่ว่าเราลองย้ายความคิดมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ว่าสมมุติถ้านะคะ เราเนี่ยตอนแรกเรามีหนี้อยู่หนึ่งล้านนะคะ เรานะคะเคลียร์หนี้หรือจ่ายหนี้ไปได้ค่ะ หนึ่งพัน บาทนะคะ ให้เรารู้สึกนะคะ มีความสุขฉลองเลยค่ะ โอ้โหนะคะ เราลดหนี้ได้ตั้ง หนึ่งพัน บาทนะคะ ให้มีความสุขนะคะ ฉลองกับชัยชนะนะคะ กับความสำเร็จเล็กๆค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าค่ะ เวลาที่เราจะสร้างกำแพงหรือก่อกำแพงค่ะ ส่วนประกอบของกำแพงประกอบไปด้วยอิฐก้อนเล็กๆนะคะ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ มันก็จะต้องประกอบไปด้วยความสำเร็จเล็กๆเล็กๆเล็กๆที่สะสมนะคะ ก่อร่างสร้างตัวขึ้นเป็นความสำเร็จขนาดใหญ่ค่ะ จริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนค่ะ ไม่ได้มีความล้มเหลวนะคะ ในการ บรรลุเป้าหมายค่ะ แต่ปัญหาสำคัญก็คือการล้มเลิกไปก่อน ทำยังไงให้เราประคองตัวเองนะคะ ให้ไปถึงฝั่งฝัน ให้ไปถึงเส้นชัยได้ ไม่ว่าคุณจะมีความคาดหวังตั้งใจในเรื่องพัฒนาตัวเองในเรื่องการเรียนนะคะ เรื่องการลดน้ำหนัก เรื่องการเคลียร์หนี้สินนะคะ เรื่องการเก็บเงินนะคะ เรื่องสุขภาพนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรค่ะ ขอให้คุณย้ายนะคะ ความเครียด ความกดดันเนี่ยจากฝั่งหนึ่งย้ายมาเป็นความสุขสนุกสนานนะคะ เมื่อคุณทำได้นะคะ สำเร็จเล็กๆให้คุณฉลอง แล้วก็เก็บมันไว้ค่ะ เก็บเป็นความภาคภูมิใจสะสมมันไว้เรื่อยๆ สะสมมันไว้เรื่อยๆค่ะ แล้วสุดท้ายเนี่ยนะคะ เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ค่ะ เป้าหมายจุดหมายปลายทางค่ะ มันก็จะ ถึงเองนะคะ โดยที่คุณเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องล้มเลิกมันไปกลางคันค่ะ ซึ่งไอเดียนี้ค่ะ นอกจากจะทำให้คุณเนี่ย ประสบหรือประสบความสำเร็จหรือบรรลุเป้าหมายที่เราคาดหวังไว้นะคะ อย่างน้อยค่ะ อีกประโยชน์หนึ่งที่คุณจะได้นะคะ ก็คือว่าในระหว่างที่คุณมีเป้าหมายยิ่งใหญ่ค่ะ คุณฉลองความสำเร็จค่ะ ผู้คนที่อยู่รอบข้างเราค่ะ เขาก็จะรู้สึกยินดีปรีดา ตัวเราก็รู้สึกยินดีปรีดาด้วยนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราบอกว่าถ้าเราจะไปถึงเป้าหมายถึงฝั่งฝันแล้วนะคะ เราจะฉลองนะคะ บางทีเนี่ยบรรยากาศค่ะ กับคนรอบๆข้างที่อยู่กับเราเนี่ย เขาก็อาจจะมีความเครียดไปกับเราด้วยค่ะ หลายๆครั้งนะคะ บางคู่นะคะ ต้องการบรรลุเป้าหมายบางอย่าง แต่อาจจะไม่ได้เป็นเป้าหมายของคนทั้งสองคนค่ะ รอให้บรรลุเป้าหมายสุดท้ายเนี่ย คนที่เป็นคู่ชีวิตเนี่ยเขาไม่เข้าใจ เขาก็เดินออกไปนะคะ จากชีวิตคู่นั้นๆได้เลย แต่ว่าถ้าเราทำด้วยความสุขสนุกสนานฉลองความสำเร็จค่ะ หาความสุขกับมันไปตลอดเส้นทางนะคะ สุดท้ายแล้วเป้าหมายไม่ว่ามันจะไกลขนาดไหน มันจะใหญ่ขนาดไหน หรือว่ามันจะยากขนาดไหนค่ะ ทุกคนสามารถบรรลุได้แน่นอนนะคะ ฝากไว้นะคะ เรื่องของเทคนิคในการในการบรรลุนะคะ ความสำเร็จนะคะ แล้วก็เป็นเทคนิคที่เอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตของเราเลยนะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube Happy Life by Weeranoot นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ